อย่าเพิ่งเชื่อว่าอร่อยจนกว่าคุณจะได้ลองเชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่น้องนะครับพ้อกัน
ได้ยินเสียงนี้แล้วเดินมาหาเรา
อีกแล้วครับ
ไม้ละสามบาท
มื้อนี้เป็นงานบุญบั้งไฟนะครับ
ไม้ละสามบาท สามบาท ลูกชิ้นหมูแท้ลูกชิ้นหมูบุรีรัมย์
เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศก่อน เริ่มงานนะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งนะครับมื้อนี้พอดีผมเข้ามาปูสาดไว้แต่วันก็เลยสิมาเบิ่ง
เราอยากได้ของเล่นดิครับ เราได้ของเล่นมาครับ
บรรยาบรรยากาศหน้างานครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งอืมมีบัตรเข้าชมร้อยยี่สิบบาทนะครับมันคือบ่นั่นครับพื้นที่กว้างขวางแรงนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งสาดก่อนนี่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 มาพี่
อืม หนูเอาที่ไหนก็หนูเรียนเด็กเนาะ
นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับในตอนนี้กำลังเวทีกำลังใกล้สิแล้วแล้ว
ใหญ่จัง
เออใหญ่อยู่ไสสาดอยู่ไส
สาดไม่ใช่พ่อถือมาอยู่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ไอ้เสื่อเรานั่นน่ะที่กองอยู่นั่นน่ะที่กองที่กองกองอยู่นั่นนั่นน่ะๆที่กองกองอยู่นั่นน่ะของเราไปพับมาลมมันพัดพับเลยพับเลยเออพับพับสาดห้าง
เออเสือพ่อถือมาอยู่
<laughs> นะครับกำลังเวทีกำลังเริ่มอันนี้นะครับพับพับพับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็มีงานอยู่ที่อ่าอยู่ที่บ้านหนองสังนะครับตำบลศรีสำราญอำเภอวังหินนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับในงานแต่ว่าตอนนี้บ่ทันได้เปิดขายบัตรครับพี่น้องเราก็มาปูสาดจองก่อนคือบ่ไปพู้น
เอาทางพี่หรือเอาทางผุด
เอาทางพี่ก็ได้แต่ทางพู้นเจตูอยู่เด้เห็นบ่พู้น
ว่าหยัง
สะดวกมันเนาะไปทางบุญตัวไป
เออ ไปลากสาดมา
เอ็นมีมาเอาศาสตร์ตัวนี้ไปใส่กัน
โอ้ยเจตู้มานั่น
เออ
นี่
โอ้ยนั่นล่ะเจตู้
โอ้อยู่มาเอาศาสตร์ไปใส่กัน
ไกลๆร้านเบียร์แม่นบ่ ฮะ บ่ บ่ทันมา บ่ทันมา ถ้ามาเดี๋ยวสิคัก เชื่อนี่ เออ บ่มีผิดหวัง สาวน้อยทั้งเทื่อนี่บ่มีผิดหวัง แม่นอยู่มันร้อน ตัวนี้บ่ทันฮอดเวลาเขา เขากำลังอันนั้น เพราะว่าถ้า คันแต่เช้า อั่น แต่วันแรงมันแดดมันร้อนแรง
สิได้จักชั่วโมงดอก
เออ
คนเป็นเบิ่งหมอลำ
บ่
เคยเบิ่งงานแรก
เออ
อยู่บ้านเมียจัดบูอยู่ว่าแต่ก็บ่เคยได้ไปเบิ่ง
บ่ บ่ เป็นหยัง
คาสิกับเมื่อบ่เคยได้เบิ่งบ่ฮู้เบิ่ง
เออ บ่รู้จักเบิ่งหมอลำ
ไปสิไว้แล้วสินำไป
เออ ไป
ไปสิเบียร์ให้ถ่ายเด้อ
โอ้
ซื้อไปถ่ายเด้อเด้อนำ
ครับผมมันนางขอคอเขาจังออกเดียวไง
พู้น ๆ ไปขอก ๆ ไปขอก ๆ ไปพู้น ป๊าด สาด อีพ่ออีแม่สาด
มันไหนที่นี่
ต่อก็เลยติดผู้ให้ ผู้เฒ่าเพียงนี้ ก็หลายจากพูดไป
ไปหน้า ๆ นำแหน่เนี่ย
แต่ผู้มันไม่มีก็ได้แล้วแต่
บ่ นี่หน้า ๆ พี่ ๆ ๆ ๆนี่
เอา
ๆ ๆ
เอานานาก็ได้
นี่ ๆ ป้า นี่มานี่
นี่นะ เขาสิมาน้ำกันสองปิกอัพนี่
เอานานั่นก็ได้เอานา
นี่ ๆๆเอานี่ก็ได้นี่ เนี่ย ๆ ๆ
ไก่ตู้โพดไปกันเพื่อนออกจากไก่ตู้ได้น่ะ
มันไก่ตู้มันมานี่เขียด
เอานี่ซั้น
นี่มัน
ท่านบอกว่าผู้เทิงเทิงเท่านั้นท่านผู้เฒ่านางกับผู้เทิง
บอตู้ต่อกันเลยนี่ เอามานี่
เทิงกันไปหัน
เอานี่
ปูเป็นแถว
เออผู้เป็นแถวไว้
เอานี่นะ
ยังจำสารเฮาเลยนะสารเฮาบ่สิผืน
เออ
เฮาว่า
บัดเวลาเมื่อ
เมื่อนี่จงไม่เฮาหมด
ให้แต่บักโหนพ้นเมื่อเว้ย
ครับ เวทีกำลังตั้งครับพี่น้อง
ถ้าก็ถือศาสตร์เมื่อเด้อ
พูด
ไปเทิงๆนั่นล่ะ
สังกะสีก็
จะมาข้างล่าง
พื้นที่ในงานนี่ให้ขายของข้างในงานนี่ก็
อันนี้ใส่นี่
ถือว่า โอ้
ตู้
หลายครับ พื้นที่กว้างครับ
ผู้กับผู้
ตอนนั้นปูตัดเงาหุ่น
อันนี้เอาไว้ไหนอะ
ปูที่หลังลูก
ไม่
มันก็จะเป็นจังสี่
เป็นจังไดทุก
เป็นจังบ่เห็น
เนี่ย
ก็ท่านมา
ก็มาแต่บ้านเฮาก่อน เพราะทางอื่นเขาสิมาจ้องท่านได้เองก็ อยู่ศาสตร์มากคือกันกับกันไป ของเขมรคืออยู่อันกลางเนาะบาดสินี่
ฮะ ไส
ของเขมรบาททะลุอุ่นแม่
แน่ คือเอา
เขมรใด
ผู้ มันอยู่กลางพุ่นน่ะ
เออ
แน่ เป็นหยังเรา เป็นหยังจะบ่เอาออกมา
เอายังอยู่มา
สร้างก็สร้างมาหาละอู้
ทางขอกเป็นหยัง บ่อย่างเขมรบ่ถือกันกับลาวปานใด
แมนเอาเขายับขึ้นเทิงบ่
ให้เราอยู่ขอกขอก
นี่เราก็หยับออกมาจักหน่อย
เขาจะผืนจะผืน
สอง
สองผืนเอาเขาขึ้นเทิงมันหยัง
เออ ทบขึ้นเทิง
เออเอาของเขาขึ้นเทิง
มีฮอดย้ายสาดเขาอีก <laughs>
อย่าอย่ายับมามา เออเอาขึ้นเทิง
อ้าว
ง่ายสาดได้บ่นี่
บ่ซั่นกะ เออเอาถาดนั้นมากู้ เออ เอาไว้ให้จ้องที่เหมาะเนาะ แต่ก็เอาขึ้นเทิงไปผูก ผูกเออต่อไปต่อ
บักเขมิ้นน้ำน้ำบ่
เออบักเขมรลูกลาตี้ล่ะ
สิบวชมื้ออื่นมื้อฮื้อดิ
เออสิบวชมื้ออื่นล่ะ
เออ
มาเบิ่งหมอลำก่อน
เออ นั่นละ สุดยอดแล้ว
เอาเอามาจูอันนี้ ทับกันแน่กันเลย เอาปูมา ทับ เออ
อืม
ได้นอนได้อันนี้ ใครบ่ได้นั่งก็สร้างเฮาได้รับได้นอน
อืม
ยามเขาบ่เมื่อตาก็เก็บสารเมื่อยามมื้อเช้าขึ้นรถเจ๊ก
อืม
ขึ้นรถอันนี้เอาเมื่อก็เมิด
ไปเลือก ไปเลือกเอา ไปเลือกเอาไผของมัน
รถเจตู่เมื่อ
พูดรถพูด
เอานี่นี่เดี๋ยวสารห้านี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดผูกเสือกแดงนี่เป็นหยังล่ะพี่นี่เสือกแดงนี่ผูกเสือกแดงไว้เบิ้ง
สี่ห้าหกเจ็ดสามห้าหนึ่งสองสามสี่
นั่นนั่นได้แดงนี่ บ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มันสิลงเอาเสือกฟางมาผูกไว้ บ่แล้วผูกนี่ผูกแล้วนี่
เอ็ดสองสาม
เออ
หือ
สิบสาม
พื้นอื่นดิพื้นอื่นดิ บ่บ่
เจ็ดนาทีแล้ว
นี่หนึ่งนี่บ่มีคนดึงหรอก
นี่หรอกนี่ยืนนั่งอยู่นี่
ยามมาพี่ยามมาชันไป
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการตั้งเวทีนะครับกำลังเอ่อแสงสีนะครับ เครื่องเสียงนะครับ แสงสี ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ ก็ยังบ่ทันได้เปิดบ่ทันได้เทสนะครับ ครับนี่บรรยาบรรยากาศก่อนงานนะครับ อ้าว นอนเลยเหรอ <chuckles> เดี๋ยว
นั่งอยู่หันแล้วลูก
อา นะ หิวข้าวเปล่า
ข้าว
ไปโอเค ปิดคลิปให้พ่อหน่อย
ปิดยังไงไม่รู้
เออ <chuckles> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม